ฟันธงเอง ป้องณวัฒน์ เปิดใจถึงนางเอกดาวรุ่ง ถูกจับตาความสัมพันธ์สำหรับพระเอกรุ่นใหญ่ป้องณวัฒน์กับนางเอกดาวรุ่งเพิร์ธวีรินสรา ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ก็กำลังมีผลงานละครด้วยกัน เรื่อง วี ไอ พี รักซ่อนชู้ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด แถมมีฉากแนบชิดกันด้วย ล่าสุดป้องเปิดใจเจอน้องตั้งแต่ตอน แปด ขวบ ตอนแรกคุยกันรู้สึกว่าไอ้เพิร์ธมันเก่งมีพรสวรรค์ หน้าตาแบบพิมพ์นิยม คนไทยชอบ ยังคุยกับผู้กำกับว่าไอ้นี่มันดังแน่นอน มันเก่งมาครบ เล่นได้ หน้าดี ขยัน มีพรสวรรค์ ทุ่มเท ครบเครื่อง เขากล้าเล่น เปิดรับทุกอย่างน่าจับตา แต่ก็โอเคที่หลายคนบอกว่าเราไปกับน้องเขาได้ ไม่ได้ให้เป็นพ่อก็โอเคแล้ว ยังเล่นนางเอกห่างๆก็เริ่มกังวลว่าจะเข้าไหม แต่พอทุกคนบอกเข้าได้ก็โอเคแล้ว แต่ทั้งหมดก็ต้องดูที่บท เพราะจะให้ไปล้ม กลิ้ง ซูม มันก็ไม่เข้าไหม อายุมากขึ้นต้องเลือกบทดีๆ เลือกที่มันเข้ากับเราได้ไหม วัยรุ่นเราเล่นได้หมดแหละ แต่ตอนนี้ต้องเลือกหน่อย